เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
เขาบอกว่ามีกระเทยอยู่คนนึง
ครับผม
บอกว่าเคยได้พระเอกปอปลาช่องน้อยสีเราเข้าข่าย
ครับ
แล้วไม่แซ่บด้วย
โอ้ยไอเรื่องไม่ไอเรื่องไม่แซ่บเนี่ยขอให้ลอง ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น คือผมความจริงแล้วเนี่ยผมเห็นข่าวเหมือนกัน เพราะว่ามีพี่นักข่าวที่ช่องเนี่ยเขาถ่ายรูปหนังสือพิมพ์ส่งมาให้อ่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ยินบอกว่าชื่อนาเดียใช่ป่ะครับ ความจริงแล้วพูดตรงๆเลยว่าผมไม่รู้จัก นึกหน้าไม่ออกว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เคยรู้จักกันครับ
หรือว่าเราชีวิตเรามีการต้องคุยกับผู้หญิงประเภทสองนี้ด้วยหรือเปล่าในการละครละครนี้ด้วยอย่างเงี้ย
เลยไม่รู้หรอกว่าเป็นประเภทหนึ่งประเภทสอง
<laughs> ไม่แล้วความจริงก็คือกับกับกับพี่ที่เป็นเพศที่สามเนี่ยผมพูดจริงๆเลยว่าผมไม่ได้รู้สึกว่าเออรู้สึกไม่ดีหรืออะไรนะคือทุกคนก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องผมได้อะไรเงี้ยเวลาทำงานในวงการบันเทิงเงี้ยก็แบบพี่ช่างแต่งหน้าหรือว่าใครก็แล้วแต่ตรงเนี้ยก็แบบเป็นเพศที่สามกันเยอะอะทุกคนก็น่ารักกันหมดแบบว่าเป็นเพื่อนกันได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าให้เรื่องแบบว่าเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่ผมก็
มีข่าวมาก็คนเข้าใจผิดไหมบอย
ก็ก็นิดนึงครับ ก็แบบว่าเออกลัวเหมือนกันว่าคนจะเข้าใจผิดแต่ว่าก็ก็รอพี่นักข่าวมาถามแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวก็ตอบไปตามความจริงครับผม
ข่าวค่อนข้างแรงแบบนี้มีเซ็งกับตัวเองไหมคะ
โอ้สำหรับผมผมไม่ได้มองว่าแรงอะไรนะครับ ก็ก็คือ ก็คือผมไม่ได้ทำอ่ะก็พี่นักข่าวมาถามผมก็ตอบไปตามความจริงแค่นั้นเองครับผม
หลายคนมองเขาว่าปล่อยข่าวก่อกระแสเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ยผมไม่มีอะไรให้ก่อหรอกครับ อืมก็อย่ามาเกาะผมเลย ครับผม
มันเป็นเพราะว่าลุคเราไปถูกใจต้องตาสาวประเภทสองหรือเปล่าบอย
ก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ ครับ อืม
ยืนยันว่ายืนยันว่ายังแซ่บใช่ไหมคะ
อ๋อไอเรื่องแซ่บไม่แซ่บนี่ไม่ได้ยืนยันครับผม แต่ว่าเรื่องที่ว่ากับกับข่าวนี่ไม่เป็นความจริงครับผมโอเค